สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูวันเพ็ญนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาอัตราส่วน เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าลักษณะของโจทย์ปัญหาอัตราส่วนนี้เป็นอย่างไร แล้วก็เราจะใช้วิธีใดได้บ้างในการหาคำตอบ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สยาซื้อเสื้อและกางเกง ราคารวมกัน 500 บาท อัตราส่วนราคาเสื้อต่อราคากางเกง เท่ากับ 3 ต่อ 2 เสื้อราคาเท่าไร กางเกงราคาเท่าไร นักเรียนคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมานะคะ และก็สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับการซื้ออะไรคะ ซื้อเสื้อและกางเกงใช่ไหมคะ แล้วเสื้อและกางเกงราคารวมกันเท่าไหร่คะ 500 บาทใช่ไหมคะ โจทย์กำหนดมาแล้วนะคะ ราคาเสื้อต่อราคากางเกงเป็นเท่าไหร่คะ ในรูปของอัตราส่วนนะคะ 3 ต่อ 2 ใช่ไหมคะทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรโจทย์ถามว่าเสื้อราคาเท่าไหร่ กางเกงราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาดูเลยนะคะ ว่าเราจะวางแผนในการหาคำตอบที่โจทย์ถามได้อย่างไร เรามาวางแผนกันเลยนะคะมาสังเกตก่อนว่า ราคาเสื้อรวมกับราคากางเกง เราจะเอาอัตราส่วนมาบวกกันก่อนรวมกันก่อนนะคะ ก็จะได้ 5 ส่วนนะคะ 3 ต่อ 2 หมายความว่าราคาเสื้อเนี่ย3ส่วน ราคากางเกงเนี่ย2ส่วน แล้วเราจะรวมอัตราส่วนทั้งหมดเป็น 5 ส่วนนะคะ แล้วก็ 5 ส่วนเนี้ยเราสามารถแทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้นะคะแล้วเราก็จะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนที่เท่ากันนะคะ เราจะใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนมาช่วยคำนวณค่ะ แล้วก็ 5 ส่วนทั้งหมดนี้มีความหมายหมายถึงเงินกี่บาทคะ 500 บาทนะคะต่อไปค่ะ แสดงว่า 5 ส่วนเป็นเงิน 500 บาทนะคะ ทีนี้เราจะแยกออกมา 3 ส่วนนะคะเด็กๆ แยกออกมา 3 ส่วน แล้ว 3 ส่วนนี้หมายถึงราคาของเสื้อนะคะ และอีก 2 ส่วนที่เหลือนี้คือนะคะ คือราคาของกางเกง นะคะต่อไปค่ะราคาเสื้อเนี่ย3ส่วนเราสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้เลยนะคะเอาความรู้เรื่องเศษส่วนมาช่วยในการคิดคำนวณ ราคาเสื้อ3ส่วนจากราคา จากทั้งหมด5ส่วนเพราะฉะนั้นเราจะแทนราคาเสื้อด้วยเศษ3ส่วน5 3ส่วนใน5ส่วนนะคะแล้วเราก็จะคูณกับ จำนวนเงิน500บาทซึ่งจำนวนเงินนี้คือราคาของเสื้อกับกางเกงรวมกันนะคะต่อไปค่ะราคาของกางเกง2ส่วนใช่ไหมคะ เราสามารถคิดเป็นจำนวนเงินนะคะได้โดยวิธีใดได้โดยการนำนะคะ นำ ราคาของกางเกง2ส่วนเนี่ยเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะก็คือ2ส่วนใน5ส่วนซึ่ง5ส่วนนี้คือเงินทั้งหมด500นั่นเองแล้วนักเรียนก็เอา2ส่วนใน5ส่วนหรือ2ต่อ5นี่นะคะคูณกับ500บาทซึ่งเป็นราคาของ เสื้อและกางเกงทั้งหมดนะคะเราก็จะได้คำตอบนะคะคราวนี้เรามาแสดงวิธีคิดด้วยกันเลยนะคะ เป็นขั้นลงมือทำราคาเสื้อต่อราคากางเกงเท่ากับ3ต่อ2นะคะ แล้วก็เราก็จะรวมนะคะรวมอัตราส่วนทั้งหมดนะคะ3บวก2เท่ากับ5ส่วน5ส่วนนี้ก็จะหมายถึงเงินเท่าไหร่คะ500บาทนั่นเองนะคะซึ่งเป็นราคาเสื้อและกางเกงรวมกันอยู่นะคะต่อไปเราจะหาราคาของเสื้อนะคะราคาของเสื้อเนี่ยคือ3ส่วนนะคะ3ส่วนในทั้งหมด5ส่วนเราก็เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะก็คือ3ส่วน5คูณเงินทั้งหมด500บาทซึ่งเป็นราคา ของเสื้อและกางเกงรวมกันนะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบ300บาท โดยวิธีการนะคะนักเรียนสามารถใช้การตัดทอนได้นะคะเอา5ไปตัดทอนกับ500ได้100ใช่ไหมคะแล้วก็คูณกับ3ก็จะได้300หรือนักเรียนสามารถคิดคำนวณโดยการนำตัวเศษคูณจำนวนนับนะคะ3คูณ500ได้ 1,500 แล้วก็หารด้วย5ก็จะได้300เช่นเดียวกันเราก็จะได้ราคาเสื้อมาเป็นเงิน300บาทคราวนี้เราก็มาหาราคาของกางเกง2ส่วนนะคะราคากางเกง2ส่วนเราสามารถคิดเป็นเงินได้จากไหนคะเราก็นำเศษ2ส่วน5นะคะ2ส่วนใน5ส่วนนะคะ มาคูณกับอะไรคะ กางเกง2ส่วนเราสามารถคิดเป็นจำนวนเงินได้ก็เอาเศษ2ส่วน5คูณกับ ราคาทั้งหมดเลยคือเสื้อและกางเกงรวมกันนะคะเราก็จะได้คำตอบเป็นราคาของกางเกง2ส่วนนะคะ2ส่วน5ส่วน คูณกับ500ก็จะได้เงินเท่าไหร่คะ200 บาทมาจากไหนคะถ้านักเรียนตัดทอนเหมือนเมื่อตะกี้นะคะ515แล้วก็5หาร500ได้100แล้วนักเรียนก็เอา2คูณกับ100ก็ได้200 บาทใช่ไหมคะหรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับ500 2คูณ500ได้ 1,000 แล้วนักเรียนก็หารด้วยตัวส่วน5นะคะ 1,000 หารด้วย5ก็จะได้200 บาทใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้เมื่อนักเรียนได้ราคาเสื้อกับราคากางเกงแล้วเป็นจำนวนเงินออกมาแล้วให้นักเรียนสรุปคำตอบค่ะ เสื้อราคา300 บาทกางเกงราคา200 บาท นักเรียนดูนะคะถ้านักเรียนรวมเงินทั้งหมดจะได้500ตรงกับที่โจทย์กำหนดใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้เรามาตรวจสอบนะคะว่าคำตอบเนี้ย ถูกต้องหรือไม่วิธีการตรวจสอบ เราจะตรวจสอบในเรื่องของความสมเหตุสมผลของคำตอบก่อนมาดูนะคะเนื่องจากโจทย์กำหนดว่าราคาเสื้อต่อราคากางเกงเท่ากับ3ต่อ2ใช่ไหมคะเราหาราคาเสื้อได้300 บาทใช่ไหมคะแล้วก็ มากกว่าราคากางเกงนะคะราคากางเกงคือ200 บาทนักเรียนเห็นอัตราส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะเสื้อต่อกางเกงนะคะราคาเสื้อแพงกว่าใช่ไหมคะแล้วเราก็หาราคาเสื้อได้300ก็จะเห็นว่าเป็นราคาที่มากกว่าราคากางเกงนะคะอันนี้สมเหตุสมผลนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนักเรียนมาดูคำตอบค่ะคำตอบที่เราหาได้ก็คือเสื้อราคา300 บาท กางเกงราคา200 บาทเมื่อเรานำราคาเสื้อและราคากางเกงมารวมกัน300บวก200เท่ากับ500 บาทพอดีเท่ากับจำนวนที่โจทย์กำหนดเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะมาตรวจสอบเรื่องอัตราส่วน อัตราส่วนราคาเสื้อต่อราคากางเกงเท่ากับจำนวนเงิน300 บาทต่อ200 บาทใช่ไหมคะนักเรียนลองทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำดูนะคะมาดูทางด้านนี้ค่ะอัตราส่วนอย่างต่ำของ300ต่อ200นักเรียนก็ หารด้วย100ทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังนะคะหารด้วย100ลงตัวทั้งคู่เลยนะคะหารด้วย100 300หารด้วย100ก็จะได้3 200หารด้วย100ก็จะได้2เพราะฉะนั้นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะได้3ต่อ2เป็นยังไงคะ3ต่อ2ก็เท่ากับจำนวนที่อัตราส่วนที่โจทย์กำหนดเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยนะคะว่าคำตอบที่เราได้คือเสื้อราคา300 บาทกางเกงราคา200 บาทนั้นถูกต้องอย่างแน่นอนนักเรียนคะสำหรับครั้งนี้นะคะเป็นโจทย์ปัญหาอัตราส่วนนะคะก็จบลงเป็นตัวอย่างที่ นำมาให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้กัน แล้วคลิปต่อไปคุณครูก็จะหาโจทย์ปัญหาอัตราส่วนในลักษณะอื่นๆ มาเพิ่มเติมให้อีกนะคะ ก็ขอให้นักเรียนติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ